สวัสดีครับวันนี้กับ Petsionworld นะฮะเรามีอะไรสนุกสนุกมาเล่นกันนะครับทริปนี้ จะไม่ให้น้องเกมพูดคำว่าวันนี้เลยนะ ในเทปครั้งนี้ เราจะให้น้องเกมแนะนำสมาชิกใหม่ของบ้าน Petsionworld นะเป็นน้องลูกหมานะครับ สายพันธุ์อะไรชื่ออะไร เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับ
น้องเกมวันนี้นะคะ พี่พึกเขามี
ค่ะ
mission มาให้ก็คือให้น้องเกมพูดเปิดรายการโดยที่ไม่มีคำว่าวันนี้
จะทำได้เหรอพี่
อ่ะลองดูลองดู
สวัสดีค่ะ Petsionworld Channel นะคะ วันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ Petsionworld นะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ สมาชิกใหม่ของเกมนะคะ ที่เกมอยากจะอวดเพื่อนๆนะคะ เป็นไงคะ น่ารักไหมคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นลูกสุนัขพันธุ์บางแก้วนะคะ จะเป็นหน้าสิงนะคะ อายุก็น่าจะประมาณ 37 วันค่ะ ดูเป็นไงคะ ดูตัวใหญ่ไหมคะ แค่ประมาณเดือนกว่าๆเอง 37 วัน น้องน่าจะกินเยอะ เพราะว่าถ้าเกิดลูกสุนัขนะคะ ประมาณเดือนหนึ่งก็อาจจะไม่ได้โตขนาดนี้ อาจจะขนเขาฟูมั้ง ถ้าเกิดใครที่ติดตามคลิปเด็กๆของ Petsionworld นะคะ คลิปที่แล้วนะคะ ก็จะเห็นนะคะว่าเกมมีสุนัขพันธุ์บางแก้วอยู่แล้วนะคะ ตัวหนึ่งชื่ออาโนนะคะ จากที่ใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ก็คืออาโนจะเป็นตัวผู้นะคะ ก็อยากจะลอง เลี้ยงตัวเมียดูว่าตัวเมียนะคะ เขาจะมีนิสัยแบบตัวผู้หรือเปล่านะคะ จากที่เคยเลี้ยงมานะคะ อาโนนะคะจะเป็นสุนัขที่ร่าเริงแล้วก็ชอบรู้ชอบเห็นแล้วก็หวง ของของเขาเป็นอย่างมากเลยค่ะ แกก่อนนะเคยโพสต์อาโนตอนเป็นเด็กนะคะว่าเนี่ยเอาบางแก้วมาเลี้ยงนะคะ ก็คือมีคนมาคอมเมนต์บอกว่ามันดุนะ มันร้ายนะเนี่ย ไม่มีใครกล้าเข้าไปบ้านนะเนี่ย เพราะว่าน้องมันดุมากนู่นนี่นั่น แต่ทีนี้พอเกมเลี้ยงจริงๆ แต่ก็คือจะมีโกลเด้นอีกตัวหนึ่งมันอาจจะนิสัยเหมือนโกลเด้นก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าความดื้อ เป๊ะเลย แล้วก็อาจจะไม่ดุอาจจะอยู่ที่คนเลี้ยงมั้ง เพราะว่าเลี้ยงคู่กันมากับโกลเด้นมันก็เลยทำให้นิสัยมันอาจจะคล้ายๆกันนะคะ เพื่อนๆอยากทราบไหมคะว่าวิธีการดูแลต้อนรับสมาชิกใหม่ของเรานะคะ เราต้องเตรียมความพร้อมยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวพี่พึกจะพาไปรู้จักกันนะคะ
ต่อไปเรามาดูกันนะครับว่าเราจะต้องเตรียมตัวกันอย่างไรนะต้องจัดเตรียมอะไรบ้างเพื่อการต้อนรับสมาชิกใหม่เข้าสู่บ้าน Petsionworld นะครับ นี่ เรามาดูกันก่อน จากที่เห็นตรงนี้เลยนะครับก็คือกรง ทำไมเราต้องเตรียมกรงให้ลูกหมาเพราะลูกหมานะครับก็เหมือนกับเด็ก ยังไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรอะไรอันตรายอันไหนปลอดภัยด้วยความอยากรู้อยากเห็นนะครับก็จะเดินไปทั่วเลยถ้าเราไม่จำกัดพื้นที่ให้เขานะอาจจะเกิดอันตรายกับชีวิตของเขาได้นะครับพอเราจำกัดพื้นที่จำกัดบริเวณได้แล้ว เราก็มาเตรียม ในส่วนของ ถาดอาหารกระบอกน้ำนะครับ เมื่อเราเตรียมพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นำลูกหมาเข้าสู่บ้านเราแล้วนะ อย่าลืมนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดสำคัญมากๆเลยมาถึงบ้านหาน้ำให้เขากินก่อนนะครับเป็นลำดับที่1เพราะระหว่างเดินทางมาบ้านเนี่ย อาจจะเกิดการสูญเสียน้ำการตกใจตื่นเต้น นะทำให้หมาอาจจะช็อกน้ำได้นะครับขาดน้ำนี่อันตรายนะหาน้ำไว้เป็นสำคัญที่สุด พอถึงที่บ้านแล้วปล่อยเขาพักทำความคุ้นเคยกับสถานที่สักครู่นะครับ แบบนี้คือยังไม่คุ้นเคยแน่นอน <laughs> ยังเห่ายังร้องอยู่นะครับอาจจะคิดถึงแม่อยู่นะอาจจะคิดถึงแม่อยู่นะ มาดูเราเตรียมอาหารอะไรให้เด็กๆบ้างนะครับอาหารก็อาหารสูตรลูกสุนัขนะจะใช้ แบรนด์ไหนก็ได้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับแต่หมาโต ก็หิวอยากกินเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวยังไม่ถึงเวลานะใช้สูตรลูกสุนัขเป็นหลักนะครับใช้สูตรลูกสุนัขเป็นหลัก ต่อไปก็จะเป็นนมแพะนะครับนมแพะก็มีหลากหลายนะเป็นนมแพะ พาสเจอไรส์มาแล้วฆ่าเชื้อมาเรียบร้อยนะครับ เก็บได้นานนะให้ลูกสุนัขได้กิน นะครับ ส่วนรายละเอียดเหตุผลอะไรทำไมต้องเป็นนมแพะ ติดตามหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในบทความที่ผมเขียนไว้ในเว็บไซต์ Petsionworld นะครับ อาหารสูตรลูกสุนัขก็มีหลากหลายแบรนด์นะครับอยู่ที่เราสะดวกเลือกใช้ ขอให้ธาตุอาหารลักษณะอาหารสารอาหารเหมาะสมกับ วัยของลูกสุนัขเป็นหลัก เวลาให้กินก็ตามความสะดวกนะถ้าเราทำงานแล้วก็ให้เช้ากับเย็นก่อนให้ผมแนะนำนิดนึงนะ เป็นเทคนิคของผมส่วนตัวนิดนึง เราจะเทอาหารเม็ด ใส่ในภาชนะ นะพอกับที่เขาจะกินหมดภายในหนึ่งมื้อหลังจากนั้นก็จะเทนมแพะลงไปแช่ รอให้อาหารนิ่มก่อนนะครับเพราะลูกหมา ตอนเด็กๆเนี่ยกินจุหิว นะก้มหน้ากินทีนึงนี่ครับยกล้อเลยนะขาหลังนี่ยกเนี่ยหัวทิ่มนะแล้วก็จะไม่ค่อยเคี้ยวเพราะฟันเขายังไม่ เจริญเติบโตดีนะฟันยังไม่แข็งแรงเขาจะกินแบบไม่ค่อยเคี้ยวถ้าเม็ดอาหารแข็งนะอาจจะเป็นอันตรายกับระบบย่อยอาหารของเขาได้ก็แนะนำแช่ นะจะแช่น้ำอุ่นแช่น้ำเปล่านะหรือจะแช่นมแพะไปเลยก็ได้นะครับรอให้นิ่มสัก5นาทีนะครับประมาณนี้นะเราค่อยให้น้องได้กินกัน นิดเดียวนะครับฝากสาระตรงนี้ไว้เป็นความรู้สำหรับมือใหม่นะหรือผู้ที่เลี้ยงมานานแต่อาจจะปล่อยปละละเลยไม่ได้สนใจตรงนี้นะครับเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเจ้า ลูกสุนัข